อันนี้พี่ขอสัมภาษณ์นี่ได้ไหมชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเปเล่ครับ
เปเล่เปเล่นี่เตะบอลมากี่ปีแล้วฮะ
เตะประมาณสิบ
ปีไหนแล้วอยู่ปี
ปีสามครับ
ปีสามก็คือเตะแบบเป็นอาชีพเลยไหมถ้าอาชีพนี่ประมาณสักกี่ปีอ่าถ้าแบบในมุมมองของเราเลยอะ
สัก
อ่ะเราบอกคนดูได้เลย
สามถึงห้าครับ
มันต้องมีเรื่องสุขภาพนี่ต้องแข็งแรงด้วยไหมน้องน้องบอกบอกคนดูได้เลยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องมาใกล้ๆน้องน้องเดี๋ยวต้องคือ
เออ
คนต้องแบบว่าสุขภาพแข็งแรงด้วยแม่มันต้องแบบยังไงอะเราบอกเขาเลย
ต้องฟิตร่างกายครับ
ต้องเป็นร่างกาย พยายามต้องอย่าทำให้ตัวให้มันเหม็นอะไรอย่างเงี้ยปะ
ไวครับพี่
มันอากาศมันเป็นยังไงเนี่ยมันดีไหมมันมีกลิ่น
กลิ่นขี้ครับพี่
กลิ่นขี้กลิ่นขี้นะถ้าอากาศที่ดีแล้วมันก็เออน้องต้า คือจะบอกว่าน้องต้าเนี่ยเป็นมืออาชีพในการเตะฟุตบอล ตอนนี้อยู่ในเอ่อช่วงอายุประมาณเตะประมาณกี่ปีแล้วตอนนี้ เดี๋ยว
ยี่สิบครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอ คือโหการเตะฟุตบอล 20 ปีนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนฮะ ผมต้องบอกว่าน้องต้านี่ค่อนข้างที่จะอดทน ต้องแข็งแรงด้วยไหมอ่ะ
แข็งแรงครับพี่
ต้องแข็งแรงต้องแบบทำให้ว่ามันมีอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยมาตลอดไหมเวลาวิ่งอะไร
จะตายแล้วพี่
แต่คือเราวิ่งเหนื่อยใช่ไหม
ครับพี่
เราเราวิ่งทั้งวันนี่คือมันมันมีอากาศยังไงบ้างเอามันมัน ร่างกายของคนเรามัน
ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลง
คือเราประทับใจในสิ่งที่เราเป็นมาเกับ 20 ปีใช่ไหมเหรอ
ประทับครับพี่โอ้โหโคตรภูมิใจอ่ะ
ประทับใจนะ คืออยากให้อ่าอยากจะบอกว่าเยาวชนไทยให้มาเตะบอลยังไงได้ไหมบอก
ก็มาเตะเลยครับ
เตะเตะได้เลย ออกกำลังกายต้องวอร์มมาแล้วก่อนไหม
วิ่งครับวิ่ง
วิ่งวิ่งก่อนนะต้องก็เดี๋ยวเราจะทำการให้รณรงค์ให้ทุกคนครับ